วันนี้นะคะเราอยู่กับ Toyota Alphard นะคะ Vellfire คันนี้เลยนะคะ ได้สีขาวคันนี้กันไปเลย ที่เพชรยนต์เสนอขายเพียง 1,450,000 บาทค่ะ ส่วนราคาป้ายแดงตอนนี้อยู่ที่ 3 ล้านต้นๆนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ มาพร้อมดีไซน์สุดหรูนะคะ สไตล์ Alphard นั่นเอง นะคะ กับรถคุณหนูคุณหนูแบบนี้ไปเลยนะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ HID กันไปเลยนะคะ มีระบบเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ และได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านั่นเองนะคะ ดีไซน์เป็นสไตล์ความสุดหรูนะคะของรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันแล้วก็ภายในของรถคันนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบอดี้ภายในของรถสวยสุดหรูคันนี้กันเลยค่ะ ได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ กับรถ Alphard Vellfire คันนี้นะคะ ภายในนะบอกเลยสวยสุดหรูมากๆนะคะ กับพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองและปุ่ม Engine Start นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมออปชั่นจัดเต็มนะคะ กับดีไซน์คอนโซลหน้าที่สวยๆนะคะ แล้วก็ได้เครื่องเสียงมาแล้วนะคะ คันนี้บอกเลยออปชั่นพร้อมนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ขับง่ายนะคะ คุณลูกค้าขับขี่ง่ายนะคะ บอกเลยสวยสง่ามากๆนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะเดิมๆนะคะสภาพใหม่เหมือนซื้อป้ายแดงกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ส่วนที่นั่งผู้โดยสารจัดให้เป็นเบาะมิกกี้เมาส์ด้วยนะคุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ คันนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ถึง 9 ใบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้มีที่รองขานะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่วางแขนบอกเลยว่าสบายมากๆ คันนี้มี หน้าจอมาให้แล้วนะคะ ลูกเด็กเล็กแดงนั่งได้เลยหลังคานะคะ ชมวิวได้นะคุณลูกค้าบอกเลยคันนี้นะคะ สวยออปชั่นจัดเต็มนะคะ ข้างหลังนะสามารถพับเก็บเบาะได้นะคุณลูกค้าและ เบาะส่วนกลางเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะคะตามสบายเลยนะคะ จุของได้จัดเต็มพอสมควรนะคะ และรถคันนี้นะคะบอกเลยว่ามีที่ฟอกอากาศให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามลพิษของประเทศไทยตอนนี้บอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์นะคะมือจับประตูจะเป็นสีโครเมียมเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ แค่ลูกค้าเปิดนะคะ ตรงที่เปิดประตูเนี่ยประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย ส่วนกระจกมองข้างจะได้ไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะ บอกเลยนะคะ พร้อมสวยมากคันนี้นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไฟท้ายได้แบบ LED นะคะ มีระบบเซ็นเซอร์ให้ข้างหลังด้วยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยนุ่มเงียบเลยคุณลูกค้า มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ บอกเลยสวยค่ะดีไซน์คันนี้นะคะ เป็นรถคุณหนูคุณนายนะคะ ที่ราคาเบามากๆ ราคาถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้บอกเลยคุ้มสุดๆนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้ว นี่นะคะจะเป็นส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ ได้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะคะ คันนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะจ๊ะ อันนี้เราโชว์ความเรียวนะคะ ความแท้ทรูนะคะ ของคันนี้กันไปเลยนะคะ ยังไม่เคยโดนชนนะคะ และคันเนี่ยคันหน้านะคะน็อตของเรายังไม่มีรอยซ่อมฉลากเนี่ยยังใหม่กริบเลยลูกค้าเหมือนซื้อป้ายแดงกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ของเราไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มแน่นอนจ้ะส่วนฝากระโปรงไปดูกันเลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคุณลูกค้าไม่มีรอยชนสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถนะคะรถครอบครัวนั่งสบายนะคะ สไตล์คุณหนูบอกเลย Toyota Alphard Vellfire คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ราคาผ่อนคันนี้เริ่มต้นที่ 28,000นะคะ 28,000 ต้นๆนั่นเอง คันนี้นะคะได้ความสะดวกสบาย ความเรียบหรูดูสง่านะคะ เหมาะมากๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักมาหาพาวได้เลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้รถคุณภาพสวยๆแบบนี้นะคะ โทรมาหาพาวได้เลย 0640092025 ค่ะ หรืออยากเข้ามาดูที่ร้านเราได้เลยนะคะ อยู่ที่เสรีไทย 68 นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 350 คันค่ะคุณลูกค้า บอกเลยรถของเราเป็นคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ท่านใดที่สนใจและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พาวด้วยนะคะ และวันนี้นะคะพาวก็ขอลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับเจ้า Alphard Wi-Fi คันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ